ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมจะไปเฮ็ดหมูต้มน้ำปลาครับ ขั้นตอนแรกคือเอา นี่นะครับ รากผักชีลงไปเลยครับ รากผักชีลงไปใบกูดลงไปครับ น้ำเดือดนี่นะครับเอาหมูสามชั้นลงไปเลยครับ ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนเด้อพี่น้อง ใส่เกลือลงไปครับ ใส่น้ำปลาลงไปเลยพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับน้ำปลา ใส่ผงปรุงรสลงไปครับ ผงปรุงรสฝาเขียว เดี๋ยวผมจะใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะให้มันตัดกับเค็มนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะเคี่ยวไว้สักชั่วโมงหนึ่งนะครับ เคี่ยวไว้สักชั่วโมงหนึ่งเพื่อความนุ่มเพื่อความ หอมแซ่บพี่น้อง แค่นี้ก็หอมแล้วครับ หอมเครื่องที่เราปรุงลงไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับเดี๋ยวจะปิดฝาไปเบิ่งกันอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งมาพอกันครับ เอาสิมาทำการเปิดฝาครับครบชั่วโมงหนึ่งแล้วเปิดฝาเลยครับ โอ้ยพี่น้อง หอมครับครับ หอมอีหลี เดี๋ยวที่ตักขึ้นนะครับที่ตักขึ้น แล้วไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ นี่ครับซีฟู้ดครับ ก็มีทำนี่ครับพี่น้อง กระเทียม รากผักชีพริกผักนาว น้ำตาลครับ อันนี้น้ำปลา ผงชูรสครับขาดบ่ได้ ไปตำกัน เอาพริกเอารากผักชีเอา กระเทียมลงตำเลยครับพี่น้อง ตำแรกแล้วนาวลงไปเลยครับพี่น้อง นาวหน่วยใหญ่ แพงเลยพี่น้องโอ้ยบักนาวก็ได้ซื้อบ่ถูกที ซื้อบ่ถูกตลาด หน่วยละ4 บาท หน่วยใหญ่ใส่เดียวกับพ่อแล้วครับ ปลาลงไปครับ ปลาอีก3 ช้อนเลยครับพี่น้อง น้ำกระเทียมดอง 2 ช้อน น้ำตาลครับ จักช้อนหนึ่งเลยพี่น้อง ตาลช้อนหนึ่ง คนเข้ากันเลยครับ อ้าว ซิมครับบัดนี้ เทื่อเดียวรู้เรื่อง จบครับ มาที่นี่เราก็มาหั่นหมูนี่นะครับ หั่นหมูที่เราต้มน้ำปลาไว้นี่ครับ หอมเนาะพี่น้องเนาะ หอมอีหลี กินกับซีฟู้ดเนาะ เข้ากันเลย หั่นเรียบร้อย หน้าตามันสิเป็นจั่งซี้นะครับ พี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยวสิไปเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง เรียบร้อย เสิร์ฟคู่กับนี่พี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่เด้อ น้ำจิ้มเน้นๆ เลยนะพี่น้อง เข้ากันดีครับพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน ขอบคุณทุกคนในการรับชม จั่งใดก็ฝากช่องด้วยนะครับ ฮักนะ ชัดเจน ฮักนะ ชัดเจน เพื่อเป็นแรงและกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไป คลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กราบสวัสดีครับ